บายดีทุกทุกกำลังใจพี่น้องขอบใจเล่นได้ด้วที่เขาสบายดีคุณแอนนี่เอ็น่ซื้อเอ็นตุ้สตีพี่น้องสบายดีสบายดีเด้อเข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อยทำสบายดีแม่กินดาเลียนพี่บุญมีสบายดีแม่กินดาเลียน ครบใจไล่ๆพี่น้ ong, องน้องออนคำสบายดีกินดึงรีบพี่น้องสบายดีสบายดีเด้อเข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อพ,พี่น้องเด้อเพิ่นเสิร์ฟกาแฟกับอันเค้กเด้อแม่ใหญ่เข้ามาทางนี้เด้อน้อง พี่บวัวซาสบายดียำเซา,าที่ประเทศไทยเมน์เราคบใจเล่ยเลาย,ลายดเด้อเข้ามาทักทายสบายดีเมรน้ำส้มน้ำหอมอยูเทียมริกาเพิ่นว่าสบายดีจ้าพี่ไก่เพิ่นวัาอ่าทรงกำลังใจเด้อเพิ่นว่าค่อยจีเขียนใบพีโนอเมรน้ำส้มน้ำหอมมาเราค่อยจีฮะเมรน้ำส้มน้ำหอมสบายดีพี่น้องพี่บุญมีคุณ พสบายดีครับพี่บุญมีไอเลซสสี่พาสบายดีพี่อมอนพี่นาพี่ปื้ดตาไวโอเคบบเป็นยังขอบใจลไร่เ,เด้อไปทรงล้านไปหงเหียนบบเป็นยังเอ้เดินทาา ขอบใจไล่ๆเด้อคนสบายดีเมจนารพดคนมาขอบใจไล่ๆเด้อที่เข้ามาทักทายสบายดีขอบใจไล่ๆเมเมพาดีรงดอกไ้มฮ้ขอบใจไล่ๆเด้อสิผาสบายดีเลน้อยสิ่าสบายดีพิติกเม่นวะนมเอื้อยหญ่เทพิน่นวะเป็นผู้ดอ้อเนาะ สิพาอุตมะเพิ่มมาสุงนนองใดเดือยเพิ่นมาสุง,ง,เ,สงเขาคงนองสิพาอุตมะกระไดเอ้สบายดีสบายดีคุณคุณอามนจ้าเพิ่มมาเน้นนนำเนื้อเพิ่มรีสบายดีพี่อาลีขอบใจหล่ๆพี่น้องที่เข้ามาทักทายสบายดีก็ทุกคนไดพี่น้องติ๊กสบายดีน้องน้อยคนงามสิพาสบายดีกิรด,ดา วเวย์อนนี่เมย์น้ำไปคิดจะแยมาอะไรแค่ไปนาดาเดอ้อแม่พอนกินข้าวละโบเวอ,อิสเตอร์สบายดีเดอ้อแม่พอนหรืออิสเตอร์าดาเดอ้อพี่อรมรสบายดีเกียร์นำคามาหวงนงวนคำสบายดีพี่อรมร พี่ซ้ำพี่ซ้ำลาว่ะสิพีน่น้องเมนว่ะฮัล้หลเพิ่นมาเพิน่นซุงฮแล้วขอบใจไล่ๆเด้อเด้อขอบใจไล่ๆเลยเราซุง้ะเราเพิน่นว่ะสบายดีส้มสายพี่ส้มสายสบายดีพี่ไก่เอออีสตอร์สบายดีพี่สีพา ไอเลสสบายดีไอเล่คนโลสบายดีพิติกสบายดีพิชัยโจยิสวอซิ่งเพิ่นบาเข้ามาทักถ่ายสบายดีกันใดด้วยครบใจไล่ๆเอ้ยครบใจไล่ๆเดอเออยแอนดี้เด้อที่เป็นสบายดีสบายดีเด้อ พี่ตรงสบายดีพี่ตรงขอบใจไล่ยๆ่เข้ามาเราทักทายสบายดีกันเด้อพี่ตรงเด้อนุกทุกคนเนาะที่มาให้กำลังใจเนาะขอบใจไล่ไล่ทุกคนเด้อนิดยาสบายดีเอ้อทงแม่น้ำส้มน้ำหอมนิญหนานิดวนันนี้นิหา พี่ติ๊กสบายดีสี่าพี่บุญมีสบายดีสี่ผาพี่ติ๊กสบายดีสบายดีด้านหน้าทุกไม่ยังเกาะอ่านเบอรอกเด้อนะทุกคนมากินเกียงสบายดีทุกทุกคนเนาะพี่นงเนาะที่มาส่งกำลังใจให้ทวิตสบายดีครับสบายดีครับไอเกนีนโบพี่ทวิตสบายดีครับ พี่ดานาะปังปังเส้นกันเนาะสบายดีเออยน้อยพนว่าสบายดีสบายดียยพ,ยดยดพุ่มมุงคึง,งบสง่สมมุงส่มมุงสาวนาทีน้องขึ้นไลยสามวัอนี้สุ่มมานิมาลิไลสบายดีสบายดี ขอบใจไล่ๆเด้อพี่โน้งคอยอ่านบททันโคตรดานนาทุกไม่ยังก็อ่านเบอร์โอกเด้อนะทุกคนมากินเกงสบายดีสบายดีสบายดีลุงซักเวทวงสบายดีดองดอนนาเด้อนานาสบายดีดานนาเด้อจีอูสปอร์ตซิงเพ่ผลมาขอบใจไล่ๆที่เข้ามาทักทายสบายดีเวยอาลีเพ่น ใจไล่ทุกทุกคนเนาะที่มาส่งกำลังใจเออเอ็นเอเอ,เอนอยคนมาพี่อาลีสบายดีคุณคุณน้อยเออเอสเตอร์สบายดีส่งหัวยเดอ้ออานาแม่ใหญ่เจ้ามาอานาสบายดีข้าเจ้าอยู่นี่เดอ้อข้าเจ้าให้อีนำ้ำจะไปเนาะตรงลายและ ขอบใจเลยไล่เด้อพี่นองทุกทุกคนเนาะที่มาให้กำลังใจจันทีเมจุนหนัดณวันนี้ก็ฮะทุกคนยูดีมีขอบใจเลยไล่เด้อเด้อเข้ามาทักทายสบายเด้อน,น้อยหัวคนหัวยังเด้กกอน,น้อยเอ้ยหัวยังโน้โงเอออิสต์สบายดีนิยาพี่ไก่สบายดีพี่ไก่เข้ามาทักทายสบายดีสันนงยังโน่นอยู่เนาอะนงเข้าไปอานา ดูย้อนล่างค่งะเด้อโอโทษไล่ๆเด้อกำลังกินเห็นยังกินเนาะเห็นยังกินเนาะเออยเนาะเห็นยังกินเด้อโค่ฮะแม่มีขีดป,ปังปังอยู่ดีมีแหงแมเมนเเมนละคันเอื้อยโบขาสิปไปห้าเด้อขอจใจคน สบายดีสบายดีพี่น้องตงุงไล่ละขอบใจเลยๆเด้อพี่น้องทุกทุกคนเนาะที่มาให้กำลังใจจันทีเมจุน,นันนวันนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีกล้ถงสบายดีเด้อสบายดีกลยโถง่นว่าขอบใจไลๆ่ๆทุกทุกกำลังใจเนาะ พี่อาลีสบายดีสบายดีสบายดีพ่อน้พี่น้องไปแวบหนึ่งหมทันเกนพน่าสบายดีทุกคนพน่าสบายใสยจอยสบายดีคุณพี่ไอเล่คุณโลพี่อมนสบายดีซี่ไผ่ไอเล่คุณโลสบายใส่ไม่ยุ่งมาเนาะ เ่่านี้เราโคดีสุ่มโอ้เมนวะก็ยังมาลงลายะขอบใจเลยๆเดอ้อพี่น้องทุกทุกคนเนาะที่มาให้กำลังใจจันทีเมจุน,นันนวันนี้ให้ทุกคนอยู่ดีมิเซิร์ฟและพี่น้องดมอร์นิงค่าคนส่วยขอบใจเล่ๆเดอ้อขอบใจไล,ล่ๆเป็นกำลังใจให้โค้ อกเกียนสบายดีสบายดีเด้อดานาสบายดีเมเมจ้าเม่พลสบายดีเมื่อทุกคนเด้อเอ้ยพี่ติกสบายดีสุนทรนสบายดีุนทรสบายดีมานีนไหลจันทีสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องทุกคนเนาะเมื่อในจันทีอุตมะเมจุนัดอําคามมาบ่งกินมา กินข้าวเซากัแล้วบพี่ทองคำพี่ภูม,มิหนิสบายดีมืดทุกคนพี่น้องที่มาให้กำลังใจเนาะสบายดีสบายดีเดอ้อเฮ็ดเฮ็ดกินเดอ้อฟังอยู่จ้าขอบใจไล,ล่เด,อเดอ้อมาส่งกำลัง คือว่าอันเบบอมิมนค่อยบุก